แน่นอนมากจ้ะ
เพราะว่าปู่จมหาผมเสียงที่
ที่ฝนตกก็หยุดได้ ปู่แน่นอน
ปูละเอียดมันอ่อนเพียดดี
กดไลค์กดแชร์นะครับ ทำพิธี 34540นะครับเนาะ คือว่า วันนี้พอสมควรนะครับเนาะ ในคลิปนี้ครับ อาจสิบ่ได้ซอยหลายก็ถือว่า คอยเฮ็ดคอยทำไปครับ
มาเลย
สาธุ
มาเลย
สาธุ
สาธุ
เอ้ย ว่าถือว่ามาหรอก ลูกหลานก็จะขอมาปู่ตา
จะขอแล้วปู่
ขอบุญบารมีปู่ชีพขาว ขอปู่ตา มา ณ สถานที่แห่งนี้ ต้นโพเงินโพทอง ต้นโพงาน อายุมาเฒ่าค่ะ อายุได้กี่พรรษาผู้นี้
โอ้
ปาดที่โท ปาดที่โท ปาดที่ท้าย อายุอีหยังมาหลายกระดอกกระเดือแท้ หลายหลายว่าเท่าหลายว่าค่ะ
อายุเท่าไรติปู่
อายุเท่าร้ายอายุเท่าร้าย ดูมาร้ายขาดร้ายคืนชั่วลูกชั่วร้าย บ้านเมืองแต่ดูช่วงตึงตึงราชสถานที่แห่งนี้วัดโพชุ่ม หามีลูกค้าเทวดาเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้มีองค์ปู่ใหญ่แล้วลูกเด้อให้พระกันทักการะบูชากราบไหว้บ้านถือบ้านพระดาราดาเวน ทางอานิสงส์ให้เจ้าของทางบุญทางกุศลว่าลูกเด้อขุดน้ำบอก็ทาราอะไรค่ะอานิสงส์ช่วยกันอามือนี่ด้วยบุญบารมีปู่ชีพระขาวนำผ้าอีร่างหล่าไรมาทักการะบูชา จากประท่านพ่อโชคราอยากขอ ถึงสักสิว่าค่ะช่วยวงบันดาลอ้าวก็ว่ามาจะให้ตัวไหนก็ว่ามาสามตัวตรง สามตัวตรงกับสองตัวตรงมันว่าลูกหลาน
ครับ
ค่ะ
เอาสามตัวตรงพ่อให้ลูกให้ร้านได้คือเลยค่ะคือพระพุทธศาสนาต่อไป
ครับผม เอาเก่งๆกดปูจะให้ลูกหลานครับผม
ก็เลยถามเนาะต้นโพเงินโพทองอายุได้กี่ปีได้989ปี989ปี989ปีณสถานที่แห่งนี้เนาะ
อายุต้นโพเงินโพทองติปู
989แล้วลูกเลิก989ปี
989 ปี ครับผม
ฮะ อ้าว ว่าจังไรลูกแก้วปะ ลูกแก้วก็คือประธานโชคลาภคือเก่าเคยให้อีร่างหลาเนาะ ได้มาตรฐานที่แห่งนี้ฮะพอก็คือให้เอา90ไปเลย
90ติปู
90 90เหมือนเดิม
สาธุสาธุปู
สาธุสาธุค่ะ
90 คือเก่าแล้วลูกเด้อฮะให้ลูกร้านมีโชคมีราภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงสุขสุขทุกคนรับรำเพื่อด้วยแล้วลูกเด้อหาเจริญเจริญ
ครับ สาธุสาธุปู
ไปสั่งแล้ว ปูออกแล้ว
ปูเพิ่นว่าพญานาค ที่นี่มันตระกูลใดว่าซั่นบอกหลวงปู่ให้แหน่เด้อว่าซั่น ก็เลยบ่ทันได้แต่ง ภูมิเพิ่นเป็นภูมิพญานาคใหญ่
เอาอันนี้ก็ไปถวายพระอาจารย์
เพิ่นอยากให้ปู่บอกเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นชื่อบ่ถูกว่าซั่นนะแต่เพิ่นมาสักการะบูชาว่าซั่นเพิ่นสั่งไว้ว่าให้ถามแม่เพิ่นลืมอยู่เดี๋ยวสิไปแต่งอันนั้นมา
โอกาสไหมครับโอกาส อย่าเพิ่นก็บ่ให้เว้าหลายเพิ่นสั่นปูแล้วบ่ลงง่ายดอกครับ
มา
กลับกันด้วยกัน
ตัวเก่า
เดี๋ยวแต่งงวดหน้า
เฮานี่แหละเนาะ
รอบหน้า
ก็ได้
ถือน้ำเพิ่นได้หลายให้นะ
งวดหน้า งวดหน้า
ถึงโอ้ยเงินแสนเฮาก็หายาก
ตัวเก่าเฮาก็ 19 19กับ19เฮา
งามครับ
เด้อ
สวยมากสวัสดีจ้า
ข่อยยังบ่รู้เลยว่าเขาเพิ่งมาบ่ได้เบิ่งเขาเจ้า
อันนี้แน่นี่
โอ้มีตั้งแต่ปู่บอกเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้อัน
จ้ะวันยอดผ้าป่าเท่าใด
ไม่รู้
540
500 540เอาเขียนเลยนะจ้าเพิ่นเว้าแล้วสิลืมแล้วดินี่
ตัวใดก็34
จ้า จ้า
นั่งนั่งนั่ง นั่งถาปูอยู่หั่นล่ะ นั่งถาปูอยู่หั่นล่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ลอตเตอรี่ให้ยิ้มอยู่ครับจักหน่อยครับ บุญรอดเฮ็ดให้ยิ้มเนี่ย
ขอน้ำบุญรอดไหม
ครับผม
รอดเหยียบสี่สอง
เอาขาหนาด้วยครับบุญรอดเอาขาหนาเฮ็ดให้ยิ้มนะครับ
รอดเซ้ยเลย
ครับ
บ่ปากบ่ติงนี่
รับแล้วครับแสดงว่าครับแผงนี่แหละครับสิมีเงินล้าน ครับก็เป็นที่ที่นะครับเนาะแม่ครูเพิ่นจะได้มอบ ยอดผ้าป่าครับให้พระอาจารย์เพิ่นครับไว้บูรณะนะครับเนาะสร้างวัดสร้างว่าเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นจะเอาไปสร้างอันใดครับผม
34,540 เลขงามงาม
โอ้ ครับกับร่วมกับใบ500ที่เพิ่นมาให้หลังก็ได้ใบ500ครับใบ500ที่เพิ่นให้ทางหลังครับร่วมกัน
เอามานับช่วยกัน
เอามานับ เอ้ามีที่ไปที่มาเลยครับเด้อพระอาจารย์เอารุ่นครับรุ่นครับพระอาจารย์เอ้ยคำไหนออกคำนั้นเด้อ
ช่วยนับไปเร็วเด้อวันน้องวันน้องวัน
บุญรอด ยิ้มขอจักแผ่นแหน่จักใบแหน่
อยู่น้ำพนนอนเต็งอยู่เลย
<laughs>
รูดเลยบ่
รับไม่ได้
รูดเลยนอนเต็ง
ครับก็มารอลุ้นนำกันเนาะครับเนาะที่พระอาจารย์โยนมาจะเป็นยอดจักบาทครับผม
บ่ใส่บาตร อันนี้ยอดที่แล้ว
เอานอนเลยครับ บุญรอดนอน ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ไปยิ้มนี่มาค่ะ
ครับ
บ่ใช่ละเกิน ของหญิงบ่ใช่
ครับผมนี่ก็เป็นยอดผ้าป่าเด้อครับเด้อยอดผ้าป่าของวัดโพธิ์ซุมมื้อนี้
เดี๋ยวให้แม่หลบก่อน
ครับเป็นยอดผ้าป่าของวัดโพธิ์ซุมมื้อนี้ที่แม่ครูหอมหวนพร้อมลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้พามาร่วมบุญครับสร้างบุญถือว่าเป็นบุญใหญ่ก็ว่าได้ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกที่ส่งปัจจัยมาร่วมกับแม่ครูเฮาครับผม
ยอดอะไร บ่ยอดอีหยัง
ยอดร่วมเลยอาจารย์เขาไม่มา อาจารย์ไม่เงินผมเงินมา
นี่ยัง นี่ยังไง
2240
เนี่ย
สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาท
ก็บอกมาแล้วก็แล้ว
สนิจจังวุฑฒาปจา
3780
ยิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต
สาธุ
ได้ยอด
โมทนา
พระอาจารย์ย้ำตะยอดเด้อย้ำตะยอดเด้อย้ำยอด นี่ครับเด้อยอดร่วม ครับยอดร่วม ต้นผ้าป่ามื้อนี้
เห็น บ่เห็น
เพิ่นมาเบิดทุกยอดแล้ว เอาไปทุกใบเลย
ครับผม ยอดร่วมต้นผ้าป่ามื้อนี้นะครับเด้อที่วัดโพซุ่มครับผม
เอาไป ต่อยอดต้นยอด ร่วม
ครับลงท้ายด้วย40นี่งามเลยครับ540ครับยิ้มเคยมีโชคมานำเด้540นี่ครับเต็มๆนี่ เขา3ตัวเต็มๆครับ ยอดที่แรกนะครับเนาะ540ที่ยอดที่ต้นแม่ครูเพิ่นเฮ็ดมาที่แรกก็ได้รวมยอดที่ FC เพิ่นมาทำบุญ
ค่ะ
ครับ FC ท่านใดจะไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลตาม ยอดต้นผ้าป่าของแม่ครูก็
อาหารมื้อนี้ก็ได้ยิ้ม
ครับเป็นค่าอาหารบ่ครับ
มีบ่มีบ่อาหารมื้อนี้น่ะ
เป็นอาหารมื้อนี้ที่มีแล้วประเทศลาว
จัดเลยครับ
ค่ะ
มื้อนี้เป็นวันหยังครับ
วันจันทร์
วันจันทร์ครับเป็นอาหารแลงนะครับเด้อ FC ท่านใดจะไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
มื้อวานเสี่ยเอกได้เบิดมื้อครับผม
ค่ะ
09
ครับกาที่แน่ๆก็คือ
แม่นหลายอยู่มันก็จะเป็น
989ว่าที่ปู่ว่าอายุต้นโพใหญ่
ค่ะ
989ครับก็อาจจะเป็นค่าอาหารแลงก็ได้อาหารเย็นครับเพราะว่าปู่ให้โชค
กับ 90
FC
ก็บ่ทันนะ
ทุกมื้อครับทุกมื้อครับเมื่อวานนี่เสี่ยเอกได้เป็นอาทิตย์ครับคือเอาอยู่แต่ผู้เดียวครับเพิ่น วาสนาคนเฮาบ่คือกันครับผมรวมแล้วก็จะแสนกว่าบาทครับเสี่ยเอกได้เมื่อวานนี้ครับ
เมื่อกี้คือยังไม่หมดนะ90
<laughs> โอ้ยนอนบ่นั่นเนาะบุญรอด
หาเอา19ได้เลยนะ
19ติแม่ครู
1991เลยละ
มีผู้หยิบแล้วบ่เย็น
อันนี้ส่วนตัว
ส่วนตัวนะครับเด้อมักส่วนตัว
อ๋อค่ะ
ส่วนตัว
ของแม่ครูเพิ่นครับผม
ค่ะ
อันนี้ 9119ก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่
ค่ะ91 ค่ะแม่ครูหยิบ91 นะคะ
ครับนี่แหละครับตัวสิได้มาเฮ็ดมาสร้างกับภาวนาให้ออก 1991ครับผม
ภาวนาออก 1991
เพราะว่า FC ก็ได้ถือทั่วประเทศครับผม
จะสิได้นำกันเนาะ
ครับของจังสีได้นำกันครับ
แต่ว่าเมื่อคืนแม่ครูก็ฝันอีกเด้บัดนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่าของแม่ครู
อืม
อ้าวขั้นเก่าขั้นโอ
แม่ครูฝันดูฝันใดแต่ฝันแต่กับรถ
้
เลขรถคันเก่าฝันศูนย์ว่าซั่นว่าซั่นว่าเด็กน้อยเอาไปเฮ็ดหยังรถคันเก่าว่าซั่น
ครับผม
เลขรถ909ค่ะ
อ้าวเลขรถ909โอ
909 ปู่ก็มาบอก 90คือเก่า
เอาแล้วครับพี่น้อง ครับผม ครับ ทุกคำ ทุกตัวเลขของปู่จะมีรางวัลนะครับเด้อ บ่แม่นว่าตัวเลขหลายตัวครับ จะมีรางวัลเบิดทุกตัวครับ เพราะว่าเลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว ครับ หรือว่าเป็นรางวัลที่ 2 หรือว่ารางวัลที่ 1 รางวัลที่ 5 ครับ รางวัลที่ 3 ห้าใบ ห้าใบรวดก็เคยถืกมาแล้วครับ อยู่หอครับผม
อันว่าจะมีแล้ว 90 09 หลายแล้ว อันนี้ได้สั่งเพิ่นไว้
ค่ะ ก็สำหรับแนวทางของทางช่องเนาะค่ะ ที่ได้มาวัดโพธิ์ชุมนำแม่ครูมื้อนี้ค่ะ ก็มีหลายค่ะ เพื่อจะเอาไปลุ้นวันที่ 16 ก็ได้เนาะ จะลุ้นมื้อแลงนี่ก็ได้ค่ะ จะเป็นอาหารมื้อแลงก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องเฮามักตัวใดชอบตัวใดก็ไปตัดเล่นเอาเนาะค่ะ มักตัวใดก็มีดังนี้ล่ะค่ะ มี 51 มี 14 64 ค่ะ อายุต้นโพธิ์ก็คือ 989 ค่ะ ปู่ก็ยังย้ำ 90 คือเก่าเนาะค่ะ ส่วนเลขธูปที่จุดได้ก็คือ 255 ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้โชคหมานสุผู้สุคนเนาะค่ะเด้อค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาหยิบจับลอตเตอรี่ใบใดก็ให้มีรางวัลสู่ใบเด้อค่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องเอฟซีเฮาค่ะ ทางช่องก็สิขอกลับบ้านกับเนาะค่ะ กลับหอค่ะ บ้านยังบ่กลับ จะขอกลับหอเนาะค่ะ ก็ไปทำภารกิจต่อค่ะ ตัวเลขก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ ก็สำหรับเอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ใบใดก็ให้มีแต่รางวัลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้โชคหมานสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ